ไม่จะเชื่อเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะมีรุ่นกลางกับรุ่นใหญ่นั่นแหละ
อืม อันนี้ดกดก อันนี้ดกค่ะ อืม วันนี้มาถอน ถั่วลิสงนะคะ อืม
เนี่ย
อ้วน จะได้มันเง่ามันแตก
มันขาดเนี่ย ที่ต้องเอาร่มมากางร่มแล้วก็ค่อยเก็บเก็บเก็บแยกอย่างเงี้ย
อืม มันร้อนเนาะ
ลูกอ่อนกับลูกไม่ลูกไม่อ่อนก็แยกอย่างเงี้ย ไม่งั้นมัน มันเก็บยากนะ
ถั่วลิสงไปต้มกินนะคะ ได้ ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ถั่วลิสง จะเข้าหนาวแล้วญี่ปุ่น ทำงานแข่งกับเวลา หิมะจะร่วง ทำงานหนาวก็ ลำบาก
ลูกมันก็ใหญ่มันขาดมันขาด
อืม
มันขาดไง
สวนก็จะมา เขาก็จะปีนเนาะ <laughs> เอาพี่พรไม่ได้ไปไอเก็บเห็ดหรอปีนี้
โอ้ยก็บอกอารมณ์
ไม่ได้ไปใช่ไหม อ๋อเออไปอะไรไปเนาะ
มีเวลา ขนาดเนี้ยยังขอเขาหยุดวันจันทร์ว่าจะถอนในนี่แหละ
อืม
ไปดูแล้วถอนวันจันทร์
อืม
ไม่ได้จับ อืม คุณเอาที่เก็บหน่อยดูสิ มาไถดูป้าสิเนี่ย ลูกนี้เสียดายถ้า
อืม
ถ้าปล่อยนอกสายตา
<laughs> ใหญ่เลย
เดี๋ยวอีกาก็มากินอีก
อืม
กล้ากล้าเลยเนาะ
อืม อืม ที่มันอันนี่ไหม
มันจะขึ้นใหม่
ที่มันยังเล็กอยู่อะ
มันยังไม่ไอ้นี่ไงมันยังไม่ไอ้
เนาะ มันจะหนาวเนาะ มันต้องถอนแล้วใช่ไหม อืม เนี่ย
ก็นั่นแหละ
อ้วนมาก ถั่วลิสง
อืมอืมอืม
โอ้ยแต่ใบมันงามเนาะ <laughs> ดูเง่ามันโอ้ยเบลเลอร์เบล่า
ใบมันงามนั่นแหละหัวมันถึงได้งาม
อืม แต่เม็ดมันห่างเนาะ
เออมันไอ้นั่นไงมันไอ้นั่นน่ะ
หรือมันเป็นแบบนี้
เออมันมันอย่างนี้แหละ
เป็นพันธุ์มันเหรอ เป็นแบบเนี้ยนะ
เพราะว่าพันธุ์ใหญ่มันไม่ค่อยดกนะ
แต่มันพันธุ์ใหญ่เนาะ อ๋อ มันไม่ดก อ๋อ
มันไม่ดกมันไม่เหมือนพันธุ์เล็กพันธุ์เล็กนี่โอ้
นี่ใหญ่มากดู พอๆกับนิ้วโป้งไม่มีเลย
ย ขี้เกียจเก็บนะที่ไม่ได้ปลู
เออแต่พันธุ์ใหญ่นี่อร่อยนะ
หวาน
ชอบเออมันแล้วมันไม่
และกินง่ายด้วยแล้วก็เม็ดแล้วก็อิ่มอุ้ยมันอิ่ม
มันไม่ได้ใหญ่แต่เปลือกไง อืม เม็ดข้างในมันเต็มเลยนะ นะคะถั่วที่เราเก็บมาวันนี้นะคะถอนมาวันนี้นะ ค่อยๆทยอยถอนนะคะ พี่สาวใจดีให้ถั่วลิสงมากินนะคะ ปลูกกว่าตั้ง หลายเดือนกว่าจะได้กินเนาะ แม่หมีก็เอาเห็ดไปแลก ถั่วลิสงอีกตามเคยนะคะ <laughs> เอาเห็ดไปแลก นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะคะล้างแล้วก็ต้ม ให้ตังพี่สาวก็ไม่เอานะคะ ต้องขยันขยอนะ นี่เห็นไหมคะ หอมมากเลยหอม ถั่วลิสงใหม่ๆสดๆ เนื้อแน่นๆ นะคะเดี๋ยวเย็นนี้มาต้มกัน
ก็ยังดีมันก็ยังได้อยู่เนาะ
ดูบวบนะคะบวบ ดอกเต็มเลย สงสารเนาะ แต่ เขาจะไอ้นี่ไงมันหนาวแล้วอะเดี๋ยวก็ยุบแล้วเสียดายมากเลย
โอ้ โอ้โคตรเผือกค่ะพี่น้อง
มีไหมมีมีหัวไหม
นี่สิค่ะ
มาขุดเผือกญี่ปุ่นนะคะจะเอาไปทำนีโมโน
ทำอะไร
เอาไปต้มใส่อัน เห็ด เห็ดปวก
ไม่มีเสียมเหรอ
โอ้ย เรามีดอกเออมีนะ
เอาเงินจก
เออเนี่ย
เอาเงินจกมันใส่ถุงมือ
อืม เอา โอ้ยนี่ โอ้ยงามอยู่ดินี่ มันหัวสวยอยู่
ก็ขอพุ่มหนึ่งนะจ๊ะ พี่พร อุ๊ยวันนี้ไปแกงได้ไหม
ได้แกงได้
บอกให้มาไป
ญี่ปุ่นเขาก็เอาเป็นเนโมโนไงต้นมันอะก้านมันอะ
เนี่ย มาลากมา
อืม หืม
ลากลากจากตรงนี้ไปนะ ไปทำตรงโน้นไหมในร่มเออปะ
เผือกญี่ปุ่นที่ขุดมาวันนี้นะคะเนี่ย เอามาผึ่งตากไว้ เก็บไว้กินได้นานๆนะคะนี่ขุดมากอเดียวก่อน อื ได้เยอะนะคะเนี่ยกองกอหนึ่ง นี่ก็เป็นถั่วเดี๋ยวจะล้างนะคะ นี่ก็เดี๋ยวล้างแล้วก็ตากไปตากเอาไว้ ทำต้ม